อืมอืมอืม อืม อืม อืมชอบเหรอลูกฮะ ชอบเหรอคะ อือฮึ โอ้ย แต่ช่างแท้เนาะไอ้อ้วนน้อยๆไอ้อ้วนน้อยๆไอ้อ้วนน้อยๆ มากป่ะลูกบ่ ฮะ ชอบให้เกาหัวโอ้ย <laughs> โอ้ย เกาหัวเกาหัว อะเกาหัวเกาหัว ดึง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  อะดึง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  ดูหน้าตาคนเพลินเพลินโอ้หลับเหรอลูก โอ้ชอบโอเคโอเคโอเค